เราไปแยกๆเรื่องไหนไม่ เยอะ
แม็กรอไหน
เอามาตรงไหนเริ่มตรงไหนดี
ไปน้องเอง
เอาละก็พอละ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  เอาให้ผมก็
มาตรงนี้เลยเนาะ
เอาขายออก
แรงดีว่ะ แรงดีว่ะ
แล้วมอเตอร์ไซค์จอดไหน
มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้านนี้ก็
ฮะ ตรงไหน ฮะตรงนั้นไหน พอยังครับ
พอยัง
พอยัง ถามพี่ถามพี่ เดี๋ยวพี่ตอบให้
สาเหตุที่ตรงใจมา
เดี๋ยวให้ผู้จัดการ
เดี๋ยวตอบให้เดี๋ยวตอบให้
เดี๋ยวตอบให้
โอเค
ข่าวอะไรฮะ
เอาเข้าไปกลับได้
เดี๋ยวผู้จัดการให้สัมภาษณ์
ขึ้นรถ
ไปขึ้นรถไม่ใช่ขึ้นมอเตอร์ไซค์นะ
เดี๋ยว
ขึ้นมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวขับรถพี่ก่อน
เอาเดี๋ยวมอบรางวัลให้ผู้จับกุมก่อน โครงการจับทันควันใจทันทีนะ
ครับรองผู้กำกับครับรองผู้กำกับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
รองผู้กำกับแน่นอน
ผมให้เวลา3 วันมาวันเดียวจับได้
โอ้โหรองผู้กำกับแน่นอนครับท่าน
โอเค
ตอนนี้ตั้งไว้เลย
ไม่ต้องคนดีมันทำงานมากี่คดีแล้วพี่ มันต้องให้ขวัญกำลังใจ
จอตั้งหมดแล้ว มาสอนมาพี่ยอดมานี่อันนี้ไม่ต้องเป็นนักข่าวนี่เป็นผู้เสียหาย มีอะไร
พลตำรวจโทสุเทพเจียมรักษานะครับและพลตำรวจตรีชำนาญโรจน์และทีมงานของคณะสงฆ์ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ได้ที่ขายคดีนี้ลงผมก็ยังสับสนว่าเป็นจากเรื่องอะไรนะครับพอจับคนร้ายอะไรรับสารภาพอะไรก็พึงพอใจในการทำงานของตำรวจและต้องกราบขอบคุณท่านมากครับ
ไม่ติดใจสงสัยอะไรใช่ไหมคะ
ก็
ใจเรา
เป็นเรื่องของตำรวจครับที่
ใจเรา
ต่อไป